ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระดมกวาดล้างต่างด้าวผิดกฎหมาย รับนโยบายผบ.ตร.
ใช่ไหมครับแล้ว
จากนโยบายเร่งด่วนของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้เข้มงวดตรวจสอบคนต่างด้าว
มาถึงมาเจอตำรวจปรากฏว่าอันนี้อาจ
พลตำรวจตรีณัฐกร ประภายนต์ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 3 ได้สั่งระดมกำลังตำรวจกว่า 440 นายรวมปฏิบัติการตรวจค้นในพื้นที่ 30 เป้าหมาย 25 จังหวัด จากการตรวจสอบพบผู้กระทำผิดกว่า 287 รายในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองอยู่เกินกำหนดและทำงานผิดเงื่อนไขรวมถึงข้อหาอื่นๆพร้อมทั้งเปรียบเทียบปรับกว่า 250,000 บาท ตำรวจย้ำการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายการคุมเข้มแรงงานต่างด้าวเพื่อความปลอดภัยของประชาชน